สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2เลขาธิการคณะก้าวหน้านายปิยบุตรแสงกนกกุลโพสต์ Facebook ระบุว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องหนึ่งถูกหยิบยกมาถกเถียงกันอีกครั้ง ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะไม่ยอมถอยเรื่องแก้112เอง อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแก้112อย่างไรเสียพวกเขาก็ไม่ยอมให้เป็นเอาเข้าจริงสองความเห็นนี้อาจไม่ได้ต่างกันมากนักหากตีความเลข112ในความหมายอย่างกว้างว่าเลข112ที่พูดกันไม่ใช่แค่เรื่องการแก้ไขกฎหมายเท่านั้น แต่ที่แน่นอนชัดเจนที่สุดการที่รัฐบาลชุดนี้ห้ามมีพรรคก้าวไกลโดยเด็ดขาดและต้องมีพรรคสืบทอดอำนาจจากทหารนั้นสัมพันธ์โดยตรงกับการได้กลับบ้านของคุณทักษิณ นี่คือเหตุผลความจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยเลือกทางเดินเช่นนี้และจำเป็นต้องอยู่ในสภาพที่พรรคร่วมรัฐบาลขี่คอได้ไม่เหมือนช่วงพรรคไทยรักไทย 44/48 และเพื่อไทย 54 จึงกลายเป็นเรื่องยอกย้อน ว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์ ย่อมได้เป็นรัฐบาลอย่างสง่างามไม่โดนพรรคร่วมขี่คอ แต่คุณทักษิณอาจยังไม่ได้กลับบ้าน เพราะหากพรรคเพื่อไทยยังน่าเกรงขามการเจรจาให้เหล่าชนชั้นนำเห็นพ้องกันหมดยอมให้คุณทักษิณกลับบ้านคงเป็นไปได้ยาก แต่พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งลำดับที่1กลับเป็นปัจจัยชี้ขาดที่ทำให้คุณทักษิณได้กลับบ้านเพราะชนชั้นนำทุกฝ่ายต้องสนธิกำลังสกัดพรรคก้าวไกลไม่ให้เป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้ที่จังหวัดอุดรธานีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงช่วยนายสราวุธเพชรพนมพรผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีในนามพรรคเพื่อไทย โดยมีประชาชนมารอฟังการปราศัยกว่า 20,000 คน เนื้อหาตอนหนึ่งนายทักษิณระบุว่าตนอยู่เมืองนอกมา 17 ปีเกือบตายเพราะโดนพวกมันแกล้งตลอดครั้งแรกก็โมโหครั้งที่สองก็รู้สึกว่าอะไรวะวันที่เล่าให้ฟังเพราะกฎหมายที่ออกมาเฮงซวยเพราะมันเขียนกฎหมายไปเห็นหน้าผมไปจะกันยังไงดีสุดท้ายจะกันยังไงประชาชนเขาก็ยังคิดถึงตนอยู่เลือกตั้งทีไรก็ชนะคราวที่แล้วมีอุบัติเหตุนิดหน่อยรับรองคราวหน้าไม่มีแพ้ ประเมินแบบผู้สันทัดกรณีเลือกตั้งคราวหน้าเพื่อไทยมีไม่ต่ำกว่า200เสียงยังไม่เลือกตั้งแต่ดูจากความตั้งใจของนายกอิงและแผนงานรับรองเลยว่าสบายมากไม่ต้องอาศัยพระเอกหนังเกาหลีมาช่วยก่อนถามว่าคู่แข่งคือเบอร์หนึ่งใช่หรือไม่ พิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลอุตส่าห์บินจากอเมริกามาเพราะกลัวแพ้อีกทั้งเขาต้องพิมพ์รูปคู่ ทั้งกับพิธาและเท้งขณะที่สราวุธลงรูปเดียวคู่กับนายกอิงไม่ต้องใช้รูปคู่กับผมมันได้เปรียบเห็นหรือไม่เพราะเขาต้องพิมพ์2ต่อเราประหยัดกว่า นายทักษิณบอกว่าเวลามาอยู่กับพี่น้องหนุ่มขึ้นเพราะหัวใจสะออนตนบอกได้เลยว่าตนในฐานะอดีตนายกในฐานะเป็นหนี้พี่น้องประชาชนไม่เคยลืมมาตลอด 17 ปีพร้อมใช้สมองช่วยประเทศเพื่อให้พี่น้องได้ฟื้นจากความยากลำบากที่ผ่านมาจะต้องทำให้มีตังใช้ในอนาคตมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น 2 ปีครึ่งจากนี้จะเป็นปีที่งานหนักมากให้นายกอบจ.มาช่วยอีกทางหนึ่งรัฐบาลส่วนกลางและท้องถิ่นจะได้เชื่อมกันได้ฝากป๊อบสราวุธเพื่อให้มาเป็นนายกอบจ.ประสานงานรัฐบาลมาพัฒนาท้องถิ่นเพื่อพี่น้องคนอุดรอย่าให้ผมอายต้องชนะให้ขาดอย่าให้อายเดี๋ยวผมไม่กล้ามาอุดร
รับรองคราวหน้าไม่มีแพ้ นี่ ผมประเมินนะประเมินแบบผู้สันทัดกรณีนี่ คราวหน้านี่นะเพื่อไทยไม่มีต่ำกว่า200อ่ะ ยังไม่เลือกตั้งนะแต่จากดูที่ความตั้งใจมุ่งมั่นของนายกอิงกับคณะ แล้วก็แผนงานที่เขาวางไว้เนี่ย รับรองเลยว่านี่ สบายมาก ไม่ต้องอาศัยพระเอกหนังเกาหลีมาช่วย เอ๊ะพี่น้อง เบอร์หนึ่งใช่ไหมคู่แข่ง เบอร์หนึ่งนี่เขาลงรูปคู่ใช่ไหม รูปคู่หัวหน้าพรรค บางรูปก็ลงคู่กับพิธานี่อุตส่าห์บินจากอเมริกามานะ เพราะกลัวแพ้ ก็มาแล้ว แต่นี้ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยสราวุธเนี่ย เขาลงรูปเดียว รูปคุณสราวุธคู่กับนายกอิง เขาไม่ต้องใช้รูปผมเพราะหน้าเหมือนกันอยู่แล้ว เขาไม่ต้องใช้รูปผมเลยสบายมากบอกว่ามันได้เปรียบเห็นไหม ของเขาต้องเสียค่าพิมพ์2 ต่อ อันนี้บอกว่านี่เราประหยัดกว่าเห็นไหมเรา นี่บ้านอยู่ไกลกันไหมเนี่ย ก็เป็นห่วงนะ นี่ ผมนี่นะเวลา มาอยู่กับพี่น้องนี่ มันเริ่มหนุ่มขึ้นอ่ะ เรียกเลยหัวใจสะออนเหรอ อัน อยู่ดีๆเนี่ยมีพี่น้อง หลายหมื่นคน มาให้กำลังใจมันมีความสุขมาก แต่บอกได้เลยว่า ผม ในฐานะเป็นอดีตนายก ในฐานะเป็นหนี้บุญคุณพี่น้องประชาชนที่ไม่เคยลืมมา17 ปี ก็พร้อมที่จะ ใช้สมอง ช่วย ประเทศเพื่อให้พี่น้อง ได้ฟื้นจากความยากลำบากจากที่ผ่านมา แล้วก็จะต้องทำให้มีตังค์ใช้ ในอนาคตนั่นคือเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แน่นอนถ้าเศรษฐกิจดี ยาเสพติดก็จะหายไปเยอะ แต่ ไม่ต้องรอให้เศรษฐกิจดีต้องให้มันหายไปก่อน ตอนสมัยก่อนเนี่ย พี่น้องจำได้ไหมผมส่งคนติดยาเสพติดเนี่ยไปบำบัดในค่ายทหาร ที่เราเรียกว่าวิวัฒน์พลเมือง แต่วันนี้ส่งไปลำบากเพราะพลทหารก็ติดยาเสพติดเยอะแยะ นี่หลายคนนะบอกให้ลูกมึงไปเป็นทหารไป นึกว่าจะให้มันไปอดยา มันไปเสพต่อ ก็เลยทำให้การจะใช้ค่ายทหารบำบัดยายากขึ้น แต่แน่นอน วันนี้ผมคุยกับพวกนายกอบต.ของอุดร ผมว่าการบำบัดในชุมชนเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าทำที่สุด ก็ต้องให้บทบาทของอบต.ให้บทบาทในการบำบัดคน ลูกพ่อแม่ก็จะได้เห็นว่าลูกถูกบำบัดอยู่ เอาไป ให้ลงแดงหน่อย นะฮะจะได้รู้จักว่า อดยาเป็นยังไง ไปฝึกทำงานซะ ไปฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง จะได้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ได้ เมื่อก่อนตอนยุคที่ผมปราบยาเสพติดเนี่ย สิ่งที่ผมได้ยินจากพี่น้องพ่อแม่ที่เดินมาเจอผมทุกคน มาขอบคุณผมบอกว่าดีใจที่ได้ลูกคืนมา คือลูกติดยาเนี่ยมันเหมือนเสียลูกไปแล้วอะ ถ้าหายติดยาเมื่อไหร่ก็เราได้ลูกคืน มีเจ๊หมวยที่เชียงรายขอยกตัวอย่าง เจ๊หมวยนี่รักผมมาก เพราะลูกแกติดยา พอผมปราบยาปุ๊บ ลูกแกหาซื้อยาไม่ได้ ก็เกิดการอาการ อะไรอะ คลุ้มคลั่งนิดหน่อย หลังจากนั้น อีกทีหนึ่ง แกตกใจเพราะแกเลิกกับสามีแก แกตกใจลูกแกเนี่ยอดยาได้แล้วมานั่งล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยวให้แก แกร้องไห้แกดีใจว่าแกได้ลูกคืนมาแล้ว เพราะอดยาได้แล้ว เพราะนั้นวันนี้ รัฐบาล นี้ นายกอิงตั้งใจอย่างยิ่ง ว่าจะต้องคืนลูก เพราะนายกอิงนี่เป็นคนรักลูกมาก ตอนวันนั้นที่มีอุบัติเหตุที่อุทัยธานีก็แกก็น้ำตาร่วงทันทีนะจ๊ะหัวอกแม่ วันนี้แกก็บอกว่า พ่อเราจะต้องคืนลูกให้กับคนไทยทั้งประเทศให้ได้ อันวันนี้เราจะตั้งใจอย่างยิ่งที่จะ คืนลูกหลานให้พี่น้อง เอาละ2 ปีครึ่งต่อไปนี้ จะเป็นปีที่ งานหนักมาก เพราะฉะนั้นถ้าได้ นายกอบจ.มาช่วยอีกทางหนึ่ง ก็รัฐบาลจากส่วนกลางกับท้องถิ่นจะได้เชื่อมกันได้ ก็ฝากพี่น้องครับ ฝาก ป๊อบสลาวุธ ให้มาทำหน้าที่นายกอบจ.เพื่อประสานกับรัฐบาลมาพัฒนาท้องถิ่นให้พี่น้อง อุดร นะครับ คราวที่แล้ว นายกวิเชียร ลงครั้งแรกผมเขียนจดหมายมาคนอุดรเลือกถล่มทลาย วันนี้มาเอง อย่าให้ผมอายนะ ต้องชนะให้ขาดนะอย่าให้อาย เดี๋ยวผมไม่กล้ามาอุดรนะอายเขา นะครับ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับ เราเดินกลับทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับแล้วก็ผมจะมาเยี่ยมบ่อยๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่น้องที่เคารพครับขอ